สวัสดีค่ะครูเนยนะคะ วันนี้ครูเนยจะชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมเจ้าหนอนจอมเขมือบค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ จานกระดาษ สีผสมอาหารค่ะ เราใช้สีผสมอาหารสีแดงนะคะ ฟองน้ำ ไหมพรมค่ะ ไหมพรมสามารถใช้สีตามที่เด็กๆต้องการได้เลยนะคะ กระดาษสีค่ะ กระดาษลัง สีเมจิกค่ะ กรรไกร คัตเตอร์ค่ะ เทปใสค่ะ แล้วก็กาวนะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำฟองน้ำจุ่มลงไปในสีผสมอาหารของเราเลยค่ะ แล้วพิมพ์ลงไปทั่วๆบนจานกระดาษของเราเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ให้ทั่วๆเลยนะคะเด็กๆ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเราจะรอให้แห้งนะคะ จากนั้นจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำจานกระดาษของเรามาตัดให้เป็นผลแอปเปิลเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะนำฝาของขวดน้ำนะคะ มาวาดวงกลมลงไปบนจานกระดาษของเราเลยค่ะ ตามที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้คัตเตอร์นะคะ กรีดลงไปบนรอยที่เราวาดเลยค่ะ แต่วิธีการนี้เด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือนะคะ หลังจากที่เรากรีดนะคะเด็กๆเราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้ผลแอปเปิลแบบนี้แล้วนะคะเด็กๆเราจะนำกระดาษสีมาตกแต่งผลแอปเปิลของเราให้สวยงามเลยนะคะ คุณครูเนยมีใบ แล้วก็มีก้านของผลแอปเปิลค่ะ เราจะนำกาวมาติดเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ผลแอปเปิลที่มีใบของเราอย่างสวยงามเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะใช้กระดาษลังมาวาดตัวหนอนกันเลยค่ะ คุณเนยจะใช้สีเมจิกสีเขียวนะคะ วาดตัวหนอนลงไปเลยค่ะ จากนั้นจะใช้เมจิกสีดำวาดตาของตัวหนอนค่ะ อพอเสร็จแล้วเราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะใช้คัตเตอร์ค่ะกรีดตัวหนอนของเราเลยนะคะ เด็กๆ วิธีการนี้ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือนะคะ กรีดไปเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดตัวหนอนของเราแล้วนะคะเด็ก เราจะได้ตัวหนอนออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาติดไหมพรมกับตัวหนอนและผลแอปเปิลของเราเลยค่ะ เด็กๆนำไหมพรมมานะคะ ตัดตามความยาวตามความเหมาะสมเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ ต่อไปเราจะนำไหมพรมนะคะ มาติดด้านหลังของผลแอปเปิลแบบนี้เลยค่ะ โดยใช้สกอตเทปใส่นะคะเด็กๆ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้ไหมพรมนะคะ ติดกับตัวหนอนของเรา ด้านหลังเลยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเล่นนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำตัวหนอนที่เราทำเสร็จแล้วร้อยลงไปตามผลของแอปเปิลแบบนี้เลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ตอนร้อยเด็กๆสามารถนับ ตัวเลขตามไปด้วยได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆค่ะกิจกรรมนี้นอกจากจะช่วยฝึกการประสานสัมพันธ์ของมือกับตาแล้ว ยังช่วยฝึกสมาธิของเด็กๆ และช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กทำให้เด็กๆ สามารถใช้มือได้อย่างคล่องแคล่วอีกด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเนยต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย